สวัสดีจ้า มาพบกับทำกินง่ายๆสไตล์แตนเนาะจ้า มื้อนี้แตนมีเมนูหมูกรอบเนาะจ้า แตนก็จะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ เฮ็ดหมูกรอบเนาะ บ่ต้องตากแดดเนาะจ้ะ บ่ต้องต้ม บ่ต้องตากแดดเลย เฮามาใช้หม้อทอดไร้น้ำมันเนาะ สะดวกดีเนาะจ้ะ แตนก็จะใช้หมูสามชั้นช่วงที่ท้องเนาะจ้ะ ช่วงตรงท้องเนาะ อันนี้หมู 1 กิโลเนาะจ้ะ นี่แตนก็จะหั่นได้ประมาณนี้เนาะ หั่นให้เสร็จเลยจ้า แตนก็จะหั่นอีกฝั่งหนึ่งเนาะ เป็นลูกเต๋าแบบนี้เลยจ้า ก็ใช้เวลาโดน แตนก็ขอตัดคลิปออกไปเนาะ มันสิยาวโพดเนาะ พอหั่นเสร็จแล้ว แตนก็จะเอามาแช่น้ำส้มสายชูเนาะ แตนก็จะเอาส่วนด้านหนังนี่ลงไป ก็จะแช่ประมาณ 20 นาทีจ้า พอครบ 20 นาทีแล้ว แตนจะเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดๆ น้ำส้มสายชูเนาะ ให้มันแห้ง แล้วแตนก็จะเอาเกลือมาทาเนาะ จะโรยเกลือให้ทั่วเลยจ้า หมูกรอบเฮาจะได้มีรสชาติที่แซ่บขึ้นเนาะจ้ะเนาะ แตนก็จะหมักไว้ 10 นาทีจ้า ครบ 10 นาทีแล้ว แตนก็จะมาใส่หม้อทอดไร้น้ำมันเลยจ้า แตนก็จะเอาส่วนเนื้อลงไปก่อน แตนจะใช้ความร้อน 80 องศา เป็นเวลา 1 ชั่วโมงจ้า นี่จ้า ครบ 1 ชั่วโมงแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ส่วนหนังนี่จะเป็นแห้งๆ เนาะจ้ะ คือจั่งเฮาตากแดดเลย แตนก็จะมากลับด้านเนาะ เอาส่วนหนังลงไป เอาส่วนเนื้อขึ้นมา แตนก็จะอบต่อ ใช้เวลา 15 นาทีจ้ะ ความร้อนกะ 200 องศาจ้า อ๋อ ก็จะประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วแตนก็จะกลับด้านอีกเทื่อนึง เอาส่วนเนื้อลงไปเนาะ แล้วก็เอาส่วนหนังขึ้นมา แตนก็จะใช้ความร้อนเท่าเก่าเนาะ 200 องศา กับ 15 นาทีเนาะจ้า อบต่อเลยจ้า ดีดแล้วเรามาเบิ่งเลยเนาะว่าหมูกรอบเราจะเป็นจั่งใดเนาะ โอ้โห สีเหลืองน่ากินมากเลยจ้า เดี๋ยวแตนจะไปเอาไปหั่นเนาะ หั่นเลยจ้า มื้อนี้แตนก็จะเฮ็ดเมนูคะน้าหมูกรอบเนาะ มื้อนี้อยากกินคะน้าหมูกรอบ เขาก็บ่มีหมูกรอบมาขายเนาะ เราก็ซื้อมาเฮ็ดเอาเองเลยเนาะ สะดวกดี นี่จ้ะ เนื้อก็สิฉ่ำๆ ประมาณนี้เนาะ ถ้าผู้ใดต้องการเนื้อที่แบบว่าสุกกว่านี้ก็อบต่ออีกได้เลยจ้า แต่ว่าสำหรับแตนว่านี่ก็พอดีเลยเนาะ ส่ำนี้แซ่บๆ เลยจ้า กินกับน้ำจิ้มก็ได้เนาะ หรือเราจะไปเอาผัดคะน้าหมูกรอบ หรือว่ากะเพราหมูกรอบก็ได้จ้า นี่จ้า เนื้อสวยๆ เลยจ้า